มาออกแล้ว ขณะนี้ ลูกชายป๋าติ่งเป็นตัวนำคู่กับทับทิมโทน ปารัดเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นนิโคลัส มงคลประชา ที่ไปสามทับทิมโทนเป็นตัวนำคู่กับลูกชายป๋าติ่ง ปารัดเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็น นิโคลัส และมงคลประชาไปที่บอกทางตรงทับทิมโทนเป็นตัวนำ ลูกชายป๋าติ่งเป็นตัวที่สองปารัดเป็นตัวที่สาม ทับทิมโทนนี่เป็นตัวนำลูกชายป๋าติ่งเป็นตัวที่สองปารัดเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นนิโคลัส ทับทิมโทนนี่เป็นตัวนำลูกชายป๋าติ่งเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งเที่ยวที่ 6 ทับทิมโทนหมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที
เที่ยวที่ 6 นี้ทางสนามได้รับเกียรติจาก
8.73 วินาที ลูกชายป๋าติ่งหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง
พลตำรวจตรียศ
1 นาที
ละม่อมให้เกียรติมอบรางวัลเจ้าของม้าชนะครับ
10.25 วินาที ปารัดหมายเลข 4ชนะที่3เวลาวิ่ง
เที่ยวที่ 6 นี้ทางสนามได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรียศ
1นาที 10.77 วินาที ทับทิมโทนหมายเลข 3ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง
ละม่อมให้เกียรติมอบรางวัลเจ้าของม้าชนะครับ
1นาที 8.73 วินาที ลูกชายป๋าติ่งหมายเลข2ชนะที่ 2เวลาวิ่ง
การแข่งเที่ยวที่
1 นาที
6 ทับที่
10.25 วินาที
2ปารัตหมายเลข4ชนะที่ 3 ทับทิมโทนหมายเลข3ชนะที่
ปารัดหมายเลข4ชนะที่3เวลาวิ่ง 1 นาที 10.77 วินาทีครับ
1 ลูกชายป๋าติ่งหมายเลข2ชนะที่2ปารัตหมายเลข4ชนะที่3ครับ ผลการแข่งเที่ยวที่ 6 ทับทิมโทนหมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 8.73 วินาที ลูกชายป๋าติ่งหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 10.25 วินาที ปลัดหมายเลข4ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 10.77 วินาที ทับทิมโทนหมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 8.73 วินาที ลูกชายป๋าติ่งหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 10.25 วินาที ปลัดหมายเลข4ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 10.77 วินาทีครับ